สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สยามฟาร์มครับบ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพอสสยามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
ได้คิวแล้วเพิ่นว่ามันถ่าโดนโดนดิ
<laughs> ได้คิวแล้วครับ ท้าบักโดนครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรไปจม
<laughs> ดับหน้าจะมาเลี้ยวไป
เพิ่นโทรไปจมเจ้าของช่องอยู่ เดี๋ยวผมสิเปิดจักสองช่องนะครับวันนี้
ว่านเข่าจะมาเลี้ยวสองทงมาท่านได้คิวอยู่นี่ไป
มาฝากความพี่น้องให้ตัวครับวันนี้
ไม่ได้ฝากยูซี่โตครับ สามแม่ม้านครับ
เบิ้งครับ
สามแม่ม้านแล้วก็มีแม่ลูกคมหนึ่ง
บอกได้เลยว่าผู้ใดหาคุยเรื่องแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
ฝ้าวเลยครับมื้อนี้ <laughs> จับโทรศัพท์ไปเลย มีตาแม่ใหญ่ๆครับ <laughs> อ่างอ่างทองชัดเจนทองแก่
ครับ
ถูกโต คุยกันหลังไมค์ผมกับว่าราคาที่เปิดเนี่ยผมบอกเลยได้ว่าผู้ไปต่อ กับมีกำไร ซ้ำที่ซื้อเลี้ยงกับไม่ต้องขึ้นยากครับ
ครับ
เลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้ผลกำไรคืนครับเอาแม่แรกเขาอะไรอย่างนะครับ
แม่แรกเป็นสาวเอ้ยไม่ใช่เป็นลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกสองเนาะ
ตอนนี้เพิ่นท้องสร้างอุดรเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนกว่าตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผม
มีเก้าเดือนอยู่สองโต
มีเก้าเดือนครับสองตัวเพราะว่าควายคอกเดียวกันผสมมือเดียวกันเพื่อน
โอ้ยครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ร้อยสี่สิบครับ
เพราะว่าเขากับกากาเอาเพราะว่าเก้าเดือนแล้ว
ครับ เก้าเดือน
คนเลี้ยงควายจะรู้ว่าเก้าเดือนคือมันลงหักเราดีครับท้องเป็นลงละ
ครับ
เบื้องหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ครับ ชัดเจน
วงเขาสวยตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องครบแล้วครับ
เอกสาร สองใบ <laughs> ตัวนี้กับตัวนั่น
งานครับเดี๋ยวให้ยกคู่ไปเลย
<laughs> เพราะว่ามันมาน้ำกัน
หลังๆมานี่ตากล้องให้เปิดแพงนี่แต่แต่หลังๆมาเจ้าของช่องเจ้าของคอกควายนี่เริ่มสิบ่มั่นใจตากล้องแล้ว
<laughs> มันใจเขาแล้ว
เออเริ่มสิบ่มั่นใจว่าเอาเปิดหลายโพดยานไม่ได้ขายอย่างนี้ไหมครับ บ่หลายหรอกครับ ผมผสมตัวควายแล้วครับตอนนี้ เบิ้งครับน้ำเนื้อน้ำตัว เอายางเลยครับ
ไป
ผิวพรรณดีอ่างลึก
อ้างลึกครับ ลูกตัวที่สองในท้อง สร้างอุดร
สดสดอยู่ครับนมเพิ่นตั้งแล้วไหมครับนมเพิ่นไทยแล้ว
แม่นครับ
น่าจะเดือนนึงนะครับเดือนเดือนหน้า
เพราะว่าเก้าเดือนกว่านะตอนนี้
เดือนหน้าน่าจะ
ครับ เอาไปว่าต้องเห็นอย่างครับล้อเลยเลย
พร้อมคลอดเลย
<laughs> เอาไปรุ่นตัวแม่ตัวเทคเท่านั้นนะ
อืม
ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้สวยสวย
ตัวนี้ผมเปิดไว้หาหมื่นเก้าครับ
หาหมื่นเก้าพอกันเลยสองตัว
ครับ แม่นครับ
วันนั้นแล้วต่อมาเลยครับยกเลย ต่อยกมาเลย
ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน กะ บ่แพงบ่ถือบ่ถือบ่แพงพอดีพอดีเนาะ
พอซื้อพอไปต่อพอเลี้ยงกับพอเลี้ยง
<laughs> เข้าไปต่อได้ ผู้เอาไปเลี้ยงกะเอาไปเลี้ยงออกลูกปั๊บก็มีกำไรปั๊บผู้เอาไปขายต่อก็มีกำไรลดราคานี่ นี่
ตัวจริงงามไว้กล้องครับบอกเลยเลยใหญ่อีหลี
ครับ หนาไงครับ
หนาใหญ่
หัวอ่อท้องตาเตี้ยมแก้มจ้ำ
เป็นอย่างวางสั้นพอตากล้องพยายามไทยฉีไล่กว่าดิครับเพิ่นผู้มาเบิ่งมันจังบ่ผิดหวังไหม
แม่นย่อย
อันนี้ไทยงามกว่ามาเบิ่งแล้วเอาเหี่ยวนี่บ่เอานี่ครับบางไทยดอบๆลงอย่างน้อย
เอ
มาเห็นตัวจริงไงหนีบ่ออกไปเลยครับ
ยางอยู่นางยางเยอะยางเยอะเออ ยางขึ้นไป
เบิ่งครับ สดผิวพรรณดี
ครับผม
ทุกอย่างครบครับองค์ประกอบควายไทยเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ นะครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
แม่ที่สองแม่เก้าเดือนเพื่อน
แม่ที่สองเป็นแม่ทองเก้าเดือนนี่กันครับเป็นสาวทองแรกครับ
อืม
เก้าเดือนกว่ามีคลิปตรวจทองเอกสารครบเพราะว่าควายสองตัวนี้ เอ่อเป็นควายคอกเดียวกันขึ้น
เชิดขึ้นครับ
ขึ้นมือเดียวกันผสมมือเดียวกันไม่ได้ ติดภายในหลอดเดียวเหมือนกันเลย
แมน นี่แหละครับที่ผมบอกว่าให้ยกไป
ครับ
ตัวละหาหมื่นเก้าครับ
ครับ <laughs> เหมือนเก้า
สองตัวเนี่ย ตัวนี้ยืนเชิดหัวสูงกว่าอีก
ตัวนี้แมนครับตัวนี้อยากอยากยีเชิดกว่าจักหน่อย
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
เพราะว่า ตัวนี้มันร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ
เบิ้งด้วยสายตามวาน
เพียงเพียงกัน
เพียงกันเลย
<laughs> ครับ
เพียงกัน
เออ
เพราะว่าตัวนั้นได้ลูกสองในท้องตัวนี้เพิ่งเป็นสาวท้องแรก
ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่เจ้าของควายเพิ่นบอกว่าเพิ่นผสมเก่าเจริญใหญ่มันเป็นลูกสาวเก่าเจริญนะ ตัวนี้
เพิ่นเป็นลูกสาวเกาเรือนแต่บ่มีเอกสารบ่
ครับ
เขาก็ต้องนับเบิ้งอายุเพิ่นก็อายุตั้งสามปีแล้วเนาะสามสามสามปีกว่าแล้ว
ครับ อันนี้ฟันแท้ฟันแท้คู่เดียวครับนี่สามปี
สามปีกว่า
ครับฟันแท้คู่เดียว
สามปีกว่าสมัยสมัยแรกๆอาจจะควายบ่ทันได้แห้งเนาะสามปีที่แล้ว
แมนครับอืมเบื้องวงเขาโดดคือพอครับว่า โตกันซ่อน
เอาว่าเฮาเบิ่งตัวตนเพิ่นสิ่งที่เพิ่นบอกมาก็เฮาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเพื่อสิเอาผสม
ครับ แมน
<coughs> เพิ่นว่าเป็นเหล้าเป็นกอตัวใดก็
ครับ เก้าเจริญครับ
เก่าเจริญเฮาก็จำไว้อย่าไปทับใส่เก่าเพิ่นบัดนี้
แมน ครับ
เบื้องหน้าตาทางเขาโตขั้นซ้อนสวยมาก
แมนครับ
โคนเขาใหญ่อัตลักษณ์ ชัดเจนคอกว้างนี่ใหญ่ๆเลยครับเพราะผูกโบ
ได้ อ่องแตกเลยครับควายเป็นควายอ่องแตกเออข้าวใหญ่
เบิ้งครับเบิ้ง เป็นอย่างผมยังเลี้ยงอยู่ตัวนี้ ผมพวกหูนี่ตอนแรกว่าเพิ่นเป็น ลูกเก่าเจริญ
ครับ
ผมก็ว่าที่ตัวนี้งาม
<laughs>
สาวทองแรกครับเดี๋ยวโค้งสร้างมันระเบิดอีกใหญ่ก็แม่แรกหมดแล้วต่อไปอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นอยาก ตามก็ยังไง
นี่
อ่ะจัดทายดีครับ
เบื้องถ่ายเบื้องหางมัน
โอ้ยถ่ายกว้างเงาหางไง
ถ่ายเขาเอินถ่ายเองก็ถ่ายมะนาวตัดป่ะ
มะนาวตัดครับผู้เพิ่นเบิ้งตามตำราเนาะแต่เฮาเบิ้งว่ามากก็คือมากแหละครับใหญ่คือใหญ่แหละครับ
<laughs> ครับ ครับ อืม
นี่ครับ
ครับมะนาวตัด
นมกับตั้งแล้วเอาเบิ้งด้านข้างครับแดดบดครับฝนตกพึ่งเซาอาจัดทา
ยินดีดีลูกยินดีดีเลย
เบิ้งใส่กันครับหันบ่คักแคปภาพนิ่งไปแล้วเอาไปเทียบใส่กับแม่แรกว่าผมว่า แม่นบ่ว่ามันเบิ้งน่ะมันซ้ำกันเลย
ครับ
อ่างลึกตัวนี้ได้สดก็ได้ซ้ำครับ
สดครับเพราะว่าเป็นสาวทองแรกเลย
เบิ้งครับการเข่าคอเพิ่นหันควายมีพันธุกรรมเนาะแทบจะเป็นสามเหลี่ยมเลย
ครับ
ลงมาหอดเอือกเพิ่นเนี่ย
เบื้องหลังหลังเพื่อนนี่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแป้นนี่เลยพี่ครับ
แมน แมนเรากัเนี่ยคอการเข่าคอลงมาหันบางคนก็เอิ้นว่าคอปลาเข็งเนาะ
ครับสันประคอข้อประเข็งคือเพื่อนมาครับ
แต่ผมอ่ะซับผมคือเป็นสามเหลี่ยมยิงลงมาจากค้างลงมาพี่แหละ
นี่เนาะ
เออ
นี่
คักเลยล่ะ
คล้ายๆบามันนี่วะ
งาม เอาตัวละหาหมื่นเก้าครับต่อใส่กันมา
<laughs> เอาจัดไปครับผม
เคลียร์เลยครับตัวนี้พอซื้อพอเลี้ยงเอาไปกับการคอกล้อเลยครับไม่ต้องไปเห็นหยัง
คลิปผมตรวจให้เรียบร้อยเพื่อทบทุกโตนะครับคลิปตรวจท้องมีให้เอ็ด เอาไปคือบ่ให้มีปัญหากันนะครับ
เมียนเฮาสิซื้อเพิ่นมาเฮาก็ต้องตรวจ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เอามาเปิดราคาใหม่
ครับ
มันจึงสิชัดเจน งามครับผู้ใดมีงบผมแนะนำฝ่าวๆเลยครับ ราคานี่ก็ส่งฟรีหัวหน้าคอกครับเอาไปเลยไม่ต้องให้เจ้าของช่องไอ้เจ้าของควายเบาดอกเจ้าของช่องต่อให้ไปเลยครับส่งหัวหน้าคอกไปเลยภาคอีสานจะต่อหลายครับยกคูไปเลย
เอาได้เลยว่า ยกคู่กับโทรมาคุยครับผม
อืม เอาครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ครับแม่ที่สามแดดบดด้วยครับแดดบดพวกหันเป็นสีครึมๆเอารายละเอียดมั้งครับ
แดดบดแล้วครับ ครับ แม่ที่สามเป็นแม่ท้องด้วยกันครับไอ้
อืม
แม่ท้องตะวันฉายห้าเดือนครับตอนนี้
อืม
ตะวันฉายห้าเดือน เอกสารใบหลอดครบครับ
ได้ลูกยักษ์โตแล้วครับเนี่ย
อ่าลูกตัวที่สองในท้องครับ
อืมเอาเบื้องด้านข้างดู ใหญ่กว่ามูด้วยครับนี่เบื้องสายตาใหญ่
ลูกตัวที่ ครับ แม่นี่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแม่
โอ้
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดลูกตัวที่สองในท้องตะวันฉาย ห้าเดือน
เป็นควายใหญ่ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งแม่บอกแม่พันธุ์ควายใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ
ครับ แต่ว่า ขนหางเพิ่นล้นครับตอนนี้กำลังโป้งได้เป็นเส้นนั่นแหละ
อ่ะซูมหน่อยหนึ่งขอซูมหน่อยหนึ่ง
ครับขนหางล้นตอนนี้โป้งออกมาแล้ว
โอ้แกนควายตัวนี้แกนหางยาวเลยคอ
บ่มี ครับ
ซึ่งปกติควายแกนหางมันสิเพียงเพียงคอ
แมนครับอันนี้อันนี้เลยคอครับ
อันมุผู้หางฮะผู้งามๆนี่บ่แม่นจังซี่นี่เนาะ
แมนตอนตอนเพิ่นเป็นสาวเพิ่นเลยงามครับหางเพิ่นน่ะ
อันมุผู้งามก็คือผู้หางเลยคอแต่ว่าอันคอหางบ่บ่เลยคอ
ครับ เออ
แต่ตัวนี้คอหางเลยเลย อ่ะให้เบิ้งด้านหน้าครับ
เพิ่งหน้าตาเพิ่น หน้าตางามมองเขาเปิดได้
กับบานเปิดกว้างวงเขาเปิดโค้นเขาใหญ่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนข้อสามอ่องครับ
ครับผม สูงร้อยสี่สิบเจ็ดตะวันฉายห้าเดือนทอง เบื้องหางไหมเอา
เอาเบิ้งเบิ้งครับมีหมองเดียวนี่ครับหางเพิ่น
ครับมีมองเดียวครับ กำลังโป่งครับว่ามีปัญหา
แต่ขนาดบ่มีขนหางยังเป็นควายหางยาว
<laughs> งานครับ
หันสิบอกว่าหางยาวเลยคอเดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิดราม่าอีกหางยาวเลยคอใส่เบิ้งได้กับเบิ้งหางมันแหละแต่บ่มีขน
ครับ อันตะแกนมันเนี่ยว่ามีปัญหานะครับผมมันล้นแค่ขนมันสิ
มันยาวกว่าควายมีหางหมดเด้ <laughs> มันยาวยาวกว่าควายมีขนหมดเด้
เออแม่นนี่ดีอ่ะ
เอาเบิ้งคอเป็นหลักครับ
ครับ
อันตัวใดได้คอมาเลยหางมาเลยคอนี่ดีครับ ขนเดี๋ยวมันกระโปงครับ
เดี๋ยวกระโปรงครับตอนนี้ออกมาเป็นเส้นแล้วครับเพราะว่าตอนแรกๆอ่ามันเกลี้ยงเลยที่นี่ได้แซ่ไอ้นั่นไม่ไอ้แซ่น้ำมั่วเขาอ่อนไหม
อืม
น้ำซาวเข่าเขาอ่อนไหม มันก็เลยออก
แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่ยังไงจ้ะ
แม่นี่ผมเปิดไว้หาหมื่นเก้าครับ
แงครับพอกันต้นวางกัน
สามตัวราคาเดียวกันหมดเลยครับ
อืม
หรือผู้ใดที่ยกสิเมากะโทรมาคุยได้ครับ
ต่อมาครับ ตากล้องต่อให้ครับสามตัวแสนหามาเอาเลยครับเอารถมาใส่เอา
<laughs> ฟังสันใจ
ได้ค่าเลี้ยงมาแล้วกูมันนี่
ห้าหมื่นเก้าพันกับความสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
คือเปิดราคาให้ เอฟ ซี ขึ้นยากแต่ว่า เป็นบ่ได้คุยกับผมไหมจริงๆงันคุยง่ายๆที่น้องเขาก็อยากเปิดเกิด ตามหลักก็เปิดสูงจังน้อยเพื่อให้เพื่อนไปซื้อตัวน้อยกว้างใช่ไหม อันนี้ก็เปิดทอกันอีกคิดยากเลย
เปิดเปิดท่อกันเลยครับ
เบิ้งเอาครับเอาเลือกเอาราคาเดียวกันล่ะ มักใหญ่ใส่ตัวนี้ครับ
มักใหญ่ใส่ตัวนี้ครับมักโครงสร้างมักสูง แล้วก็ท้องพร้อม
มูนั่นกับเว้นว่าสิบ่ใหญ่ดอกมูนั่นกับสิใหญ่คือกันต้องเบิ้งลูกในท้องเป็นหลัก
ใหญ่ครับ
โอ้แนะนำมากครับสามตัวนี่
นี่ครับ
สิ้นสิ้นปี หรือก้อนสงกรานต์อาจจะมี ตัวนี้ก็สิคลอดก้อนเนาะ
สองสอง สองตัวแรกเนี่ยอีกเดือนน้อยๆ
อันนี้ก็สิอีกหกเดือนเท่าไหร่
หกเดือนครับแมน
อีกห้าหกเดือนก้อนสงกรานต์มีควายหกตัวครับ
คุ้มแล้วครับราคานี่
หกตัวเงินแสนหาซื้อว่าได้นะครับ ควายแม่ยังไงสิ
เออ
เอาครับบองสิเอายังไงครับมื้อนี้ คุ้มกับการรอคอยของเพิ่นมาเป็นเดือนอยู่ดอกรอคอยคิว
เสียถ่ายบ่ดิ คิวไหนถ่ายบ่ครับบ่ โอ้ยใหญ่ถ่ายโดนท้อวะ
เอาตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
โค้มสุดท้ายโค้มแม่ลูกเลยครับโค้มแม่ลูก
ครบไหมลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกับมาครับ <laughs> เรียนเลาะอ้อมคอกอยู่ เอารายละเอียดแม่เพิ่นก่อนเลยครับ
รายละเอียดแม่เพิ่นนะครับ อ่าเพิ่นสูงร้อยสี่สิบสองบวกครับ
อืม
ร้อยสี่สิบสองบวกสถานะตอนนี้ท้องว่าง เพราะว่าลูกสาวเพิ่นสองเดือน
แม่ลูกแม่ครับ
ครับเป็นสัตว์มาแล้วแต่ท่านผสมไว้ เพราะว่าผมเอาลูกมันหน่อยอยู่
ให้ เอฟ ซี ไปเลือกเอาดีกว่าครับเพราะว่าบางทีเพิ่นบ่มักคือเฮา
ครับแม่นครับ ไล่ออกมาดิ
เดี๋ยวให้เบิ้งผลงานเพิ่น
นี่ครับผลงานเพิ่น
มาแล้ว มึนบ่มึนถึงมันถือฝนเนาะครับ มื้อเช้าฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ
ลูกสาวด้วยครับ ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวตัวไหนครับนี่
เป็นลูกสาวปังแปดริ้วครับไอ้
โอ้สีสวย เหลียงอุ้ยหุ้ยกระดูกแข้งขาเงาครับนี่ควายขาเงา
แข้งขาดีไอ้เนี่ยหนังดีเลย
เนื้อหนังดีขาเงาเนื้อสะโพกมันก็เป็นก้อนเลย
อันนี้ก็ห่วงแต่กินหญ้าได้นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะพากินออกกล้องก่อน
คอเป็นรันเป็นรันเลยแล้วอัตลักษณ์ดีมาก
นี่
ควายแม่ลูกแม่บอกเบิ้งลูกเป็นหลักครับการทรงลูก
ครับ <laughs> ขี้ดื้อ
เป็นยังครับเดี๋ยวซูมเอาก็ได้ เอาเบิ้งแม่เพิ่นครับมานี่
แม่เพิ่นครับร้อยสี่สิบสองท้องว่างครับ
นี่แหละครับจังถือใจ เอฟ ซี เห็นผลงานลูกแล้ว
เห็นผลงานครับ
ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นสิเอาไปบิดต่อเอาไปพัฒนาต่อสิได้ฮู้ว่า
นี่
มักแบบใดขาดแบบใดใส่
ครับ
ใส่แบบนั้นครับเบิ้งครับลูกเพิ่นขอซูมยังไง
เพิ่นให้ลูกดีครับ ให้ลูกดีหรือคอนี่
ให้ลูกดีครับ
คอเข่าดีเลย
เขาข้อดี
เนี่ยครับ
อัตลักษณ์เด่นครับ
อัตลักษณ์นี่ เปิดไฟแกงจ้างป้างเหมือนเราเปิดไฟใส่ทั้งหนา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดนะ ตาปีกผีเสื้อแต้มใหญ่ๆเลย
ครับ นี่ครับ
เบิ่งแม่เพิ่น
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรหูปลายหูบิดได้
อืมใบหัวฟอนล้ำ
นี่ ปลายหูบิดพรล้ำครับ เพชรอุดรถือกับปังแปดริ้วออกมาก็เป็นลักษณะนั้น แต่ส่วนพี่น้อง อ่าอยากใช้ตัวใดวันนี้จังจังลอง จินตนาการลองเบิ่งอีกครับ
อืมเพราะว่าเขาเห็นผลงานเราจินตนาการเบิ้งครับ
ครับเห็นผลงานแล้ว
แม่เพิ่นกับเป็นควายที่โค้งสร้างดีหุ่นดี
โครงสร้างดีครับไอ้
ดีเลยล่ะครับอ่างลึกกระดูกใหญ่
ขอคอหนาตึ๊บ
หนาตึ๊บแม่เพิ่นหนามาก
เพราะว่าตอนนี้สวงเขาจะเต็มปะไหนเพราะวันช่วงเสาร์เนาะ
เบิ้งครับเอ้ยยืนหันละครับ สวย อืม
<laughs> มันกินยาท่านอิ่ม ท้ายช่วงเสาร์
แบ่งอะไรครับคมนี่แม่ลูก
แม่นี่ผมเปิดไว้ หกหมื่นเก้าครับไป
แม่ลูกแม่หกหมื่นเก้าครับ
แมนครับ
เอาไปรอบหน้าจับสัตว์ผสมเลยครับ
แมนครับสูงร้อยสี่สิบสองบวก
มักแบบไหนใส่แบบนั้นเลยครับเห็นลูกเพิ่นแล้ว
บวกลูกแม่เอาหกหมื่นเก้า
ถือว่าราคาพอซื้อมาครับสูงตั้งร้อยสี่สิบสองครับ
ครับ ห่วงได้กินยาได้เลยนี่
จากน้อยลูกเพิ่น หกเจ็ดเดือน กับแบ่งขายได้ตัวละหลายหมื่นแล้วครับ
หาหมื่นกว่า <laughs> เบื้องหางกับหูจักกับควายตัวที่เป็น
ได้เกินแม่ได้ได้ ได้เคืองแม่มันเหรอครับ
เงาหางง่ายๆนี่
จำนี่ส่วนสูงกับเคืองแม่แล้วครับ มาดีนี่ครับ
<laughs> มาดีแฮงมาดีแฮง
แยกลูกขายได้ฮอดมือนั่นกับผสมแม่มันท้องแม่ก็สิเป็นราคาเก่านี่แหละ
เออ ครับ
หาหกหมื่นซ้ำได้ลูกฟรีได้ครับบัดนี้
ลูกฟรีคือเก่าครับวันนี้
นั่นแหละครับเฮาเลี้ยงควายเฮากับคิดเบิ่งจังซี่แหละครับการตอบแทนการคืนกำไรเฮา มันจังมันเลี้ยงครับ นี่ครับ เอาครับฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งโปรโมชั่นการส่งฟรีให้น้ำนะครับ
อ่าสถานที่ตั้งนะครับอยู่บ้านสว่าง ตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อืม
เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับผม
อืม
แล้วก็
พอ
โปรโมชั่นนะครับเนาะตอนนี้ผมส่งฟรีร้อยโลนะครับ
อืมเพราะว่าราคาควายเฮาคือยังเห็นนี่แหละครับ
ถ้า แมนครับเพราะว่าราคาผมบ่บ่เอาหลายนะครับผมบ่บวกพันหลาย หรือว่าถ้าจังใดก็คุยกัน
อยากต่ออะไรเอารถมารับเอา
ได้ครับผม
เอารถมารับเอาครับ
ได้ครับ เออ
ผมว่ามาเบิ่งถึงหน้าคอกหน้ารักแล้วครับหังสำบายหังดี
มาเบิ้งมาเหมาออกก็ได้ครับ
เออมาเบิ่งครับ
สามสี่แม่เหมาเลยราคาคุยกันได้เบิดครับ
อาจจะมักตัวอื่นน้ำก็ได้ครับมีหลายตัวครับอยู่นี่มาเบิ่งครับ
แม่ลูกร้อยสี่สิบแปดก็มีกับเบิ้งมาเบิ้งเอาก็ยังมีครับยังเหลืออยู่
ถ้าบ่ชัดเจนกับวิดีโอคอมาอยากให้ดึงตลับเมตรให้เบิ่งไหมเพราะว่าตาแต่ละคนดึงตลับเมตรบ่คือกัน
ครับ ครับ
มันขาดบ่หลายครับเส้นสองเส้นมันสมโตควายแล้วล่ะครับหันต่อหลายอัน เป็นซีเรียสหลายกับเรื่องส่วนสูงราคานี่บ่ได้เด้ครับ <laughs> เพราะนั้นแล้วบ่ชัดเจนเชิญหน้าคอกหน้าฟาร์มครับ
ครับ
ภาพนิ่งผมถ่ายเก็บไว้ให้เบิดแล้วครับบ่สะดวกมากก็โอนมาจำที่เหลือเก็บหน้าคอกครับ
ครับผม
รับรองว่าได้ควายทุกโตแหละครับที่ถ่ายในช่องชัดเจนทุกโตรับประกันว่างามกว่าในกล้องครับ
เออ มีของจริงมีมีควายจริงๆครับ
บ่ต้องไปนอนถ่าเครดิตหรอกครับเจ้าของช่องว่าถ้านี่หันเห็นโลโก้คนอีสานพาม่วนน่ะโอนเงินเราไปหานอนไปหาเที่ยวเลยครับได้ควายแน่นอนส่งถึงคอกมาแล้วครับ
เออ รอรอรอรับเลยเลยครับ
ชัดเจนครับซื้อขายสบายใจครับ โอเคครับฝากไว้พี่น้องเอาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณสอสยามครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ